หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่สามร้อยยี่สิบแปดตาต่อตาฟันต่อฟัน หลิงเจวียเฉินหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ทางทหารกับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาแต่ไม่ได้หลีกเลี่ยงกู้เยี่ยแม้แต่น้อยแต่จะว่าไปแล้ว กู้เยี่ยเพิ่งช่วยชีวิตคนมากกว่าหมื่นคนในกองทัพทั้งหมดเหล่านายทหารทุกลำดับขั้นต่างถือว่านางเป็นผู้กอบกู้กองทัพคนสำคัญ และนับนางเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพไปเรียบร้อยแล้วจะมีใจเห็นเป็นคนอื่นคนไกลอีกได้อย่างไรกัน ดังนั้นจึงไม่มีใครเห็นว่าไม่เหมาะสมตรงไหน ส่วนกู้เยี่ยเมื่อไม่มีใครออกปากขอให้นางหลีกเลี่ยงนางจึงนั่งฟังอยู่ด้วยอย่างเป็นธรรมชาติราวกับว่าเป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้วหลังจากฟังเหตุการณ์ทั้งหมดที่สืบมาได้ กู้เยี่ยก็โมโหจนแทบจะลุกขึ้นมาก่นด่าเนื่องจากองค์ชายใหญ่ได้ลงมือเชิญตัวผู้ปรุงยาพิษที่โหดเหี้ยมนี้มาเพื่อจัดการกับพี่เฉินของนางโดยเฉพาะ เฮ้อหากพูดถึงการเล่นกับเชื้อโรคต่างๆจะหาใครเหนือกว่านางหากนางเป็นที่สองก็อยากจะดูน้ำหน้านักว่าใครกล้าบอกว่าตนเองเป็นที่หนึ่ง เห็นนางถนัดในการปรุงยารักษาต่างๆแต่นางไม่ได้รู้เพียงวิธีปรุงยาเท่านั้นยาพิษสำหรับเล่นงานผู้คนตั้งแต่เล่นงานเล็กๆน้อยๆไปจนถึงพรากชีวิตนางล้วนทำได้ พี่เฉินในเมื่อพวกเขากล้าเล่นงานเราด้วยยาพิษ ทำไมเราไม่ใช้ดาบนั้นคืนสนองกลับไปเล่า เหลาฮู้ซึ่งได้รับการเยียวยารักษาจากกู้เย่ตั้งแต่คราวที่แล้วเขาได้พักผ่อนพักฟื้นร่างกายตลอดช่วงฤดูหนาวจนรู้สึกว่าหายดีแล้ว เขากลับเข้าสู่สนามรบทันทีที่หายดีในเวลานี้เขาอยู่ในวงสนทนานี้ด้วยเขาจ้องมองกู้เย่ขมวดคิ้วแน่น เจ้าหมายถึงจะแพร่เชื้อโรคไปยังกองทัพของฝ่ายตรงข้ามอย่างนั้นหรือในเมื่อเจ้าแห่งพิษของฝ่ายตรงข้ามสามารถสร้างพิษประหลาดนี้ขึ้นมาได้ นั่นแปลว่าเขาย่อมต้องมียาแก้พิษนี้เตรียมเอาไว้แล้วพวกเราจะวางยาพิษตัวนี้กลับให้พวกเขาไปก็ไร้ประโยชน์ ข้าย่อมสามารถปรับปรุงเชื้อโรคนี้เพื่อให้เจ้าแห่งพิษของอีกฝ่ายไม่สามารถทำอันใดกับมันได้ไม่เช่นนั้นจะเสียเวลาปล่อยกลับไปเพื่ออะไรกันเล่า กู้เยี่ยมองเหลาหู้ย่นจมูกพลางบ่นว่าเจ้ามันซื่อบื้อนัก เหลาหู้ตบต้นขาของเขาเสียงดังฉาดถูกต้องว่ากันว่ายาและยาพิษนั้นแยกจากกันไม่ได้ ในเมื่อหมออัจฉริยะตัวน้อยสามารถปรุงยาแก้พิษได้เก่งกาจ ก็ต้องสามารถสร้างยาพิษที่ไร้กาจได้เช่นเดียวกันการดัดแปลยาพิษเดิมให้ไร้กาจขึ้นย่อมไม่ใช่เรื่องยากเย็นเกินไปดีในเมื่อพวกเขาไร้คุณธรรมก่อน ก็อย่าได้ตำหนิว่าพวกเราไม่ชอบธรรมหมออัจฉริยะตัวน้อยขอท่านจัดการปรับปรุงยาพิษนี้ให้ไร้กาจยิ่งขึ้นเป็นเท่าทวีเพื่อส่งไปจัดการพวกมันให้รู้ซึ้ง เหล่าจางแม่ทัพอีกคนที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากกู้เย่เช่นกันจ้องมองที่เหล่าฮู่ก่อนจะพูดว่าเมื่อครู่เจ้ายังก่นด่าองค์ชายของแคว้นลี่ว่าเป็นคนสารเลว ชั่วร้ายกระทำผิดกฎสวรรค์จะต้องโดนลงทัณฑ์แต่ตอนนี้กลับเรียกร้องให้วางยาพิษเขากลับมิใช่ใช้วิธีเดียวกับเขาหรอกหรือช่างกลับคำเร็วเสียจริง กู้เย่ฟังคำพูดนั้นแล้วยิ้มนิดๆพวกเราย่อมไม่โหดเหี้ยมไร้คุณธรรมเช่นเดียวกับพวกเขาไม่เช่นนั้นจะต่างกับพวกเขาที่พวกเราก่นด่าที่ตรงไหน ยาพิษของเราที่จะส่งไปนั้นจะส่งผลเพียงทำให้กองทัพของอีกฝ่ายอ่อนแอไม่มีแรงจะถืออาวุธเข้าต่อสู้ได้ เมื่อกองทัพทั้งสองเผชิญหน้ากันพวกเราย่อมจัดการพวกเขาได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ท่านว่าเป็นอย่างไร เหลาฮู่พยักหน้ารัวเร็วใช่ใช่แล้วดีนี่เป็นความคิดที่ดีเหล่าจางเจ้าแค่กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมท่านหมอตัวน้อยบอกอย่างชัดเจนแล้ว เจ้าคลายกังวลได้แล้วสินะ กู้เย่บอกนางสามารถจัดการเรื่องยาพิษได้อย่างรวดเร็วทหารที่เคยติดเชื้อโรคประหลาดนี้ถึงกับร่วมกันโห่ร้องอย่างคึกคัก รู้สึกสาแก่ใจเมื่อได้ยินว่ายาพิษที่ได้รับการปรับปรุงนี้จะทำให้อีกฝ่ายติดโรคได้ ทุกคนล้วนกระเฮี้ยนกระหืออยากให้ทหารฝ่ายตรงข้ามได้รับความเจ็บปวดเช่นเดียวกับที่ตนเองได้รับ ทหารที่ฟื้นตัวแล้วมีภูมิคุ้มกันต่อโรคนี้เพราะเคยผ่านการได้รับเชื้อและรักษามาแล้ว พวกเขาล้วนรู้สึกมีพลังหึกหมิ่งขึ้นมุ่งหวังอยากเห็นทหารฝ่ายตรงข้ามได้รับผลกรรมสะท้อนกลับโดยเร็ว องค์ชายใหญ่ของแคว้นลี่กำลังดื่มสุราฉลองกับปรมาจารย์พิษกองทัพของเราได้รับชัยชนะติดต่อกัน ต้องขอบคุณยาของท่านด้วยความสามารถและพรสวรรค์ของท่านเรื่องจึงประสบผลสำเร็จอย่างสวยงามเช่นนี้ ดวงตาของปรมาจารย์พิษเป็นประกายด้วยความเย่อหยิ่งเขายิ้มอย่างเย็นชาก็แค่พิษง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนอะไรสักนิดสำหรับข้า แต่ข้ารับประกันได้ว่าต่อให้แคว้นเหยียนจะเชิญนักปรุงยาผู้ยิ่งใหญ่ในใต้หล้ามาทุกคน ก็ไม่มีใครสามารถรักษาพิษที่ข้าสร้างขึ้นนี้ได้ข้าอยากจะเห็นหน้าเจ้าพวกนักปรุงยาพวกนั้นนัก ชอบโอ้อวดว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งบ้างล่ะเป็นผู้มีทักษะเชี่ยวชาญบ้างล่ะแต่ละคนแค่ปรุงยาใหม่ๆได้สักตัวสองตัวก็คิดว่าตัวเองยอดเยี่ยมหนักหนาแล้ว อยากจะรู้นักว่าเมื่อพบเข้ากับทางตันจากยาพิษของข้าสีหน้าของแต่ละคนจะดูไม่ได้ถึงเพียงไหนกัน แม่ทัพผู้หนึ่งยกจอกสุราคารวะปรมาจารย์พิษและเอ่ยชมเขาอย่างยกย่อง นั่นเพราะท่านเป็นผู้มีความสามารถสูงส่งยิ่งนัก ท่านชิจือซานท่านนับว่าเป็นหนึ่งในหมู่นักปรุงยาที่แท้จริง ก่อนหน้านี้เมื่อปรมาจารย์พิษได้ยินว่ามีคนถอนพิษชีเจเวียสั้น ได้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในทันทีเขาอาละวาดก่นด่าด้วยความโมโหอยู่พักใหญ่อยากรู้นักว่าใครกันที่บังอาจ เขาไม่เคยพลาดในการใช้พิษฆ่าชีวิตผู้คนมาก่อนแต่แม่ทัพใหญ่ของแคว้นเหยียนช่างโชคดี หนีจากประตูนรกไปได้ทั้งที่พิษชนิดนี้ในตัวของฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่ยังแก้ไขไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาเดาว่านั่นคือชายชราผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเทพโอสถนักปรุงยาที่มีชื่อเสียงโด่งดังผู้นั้นชายชราผู้นี้หายตัวไปเงียบๆนานนักหนาเขาอาจจะไปซุ่มฝึกวิชาปรุงยาจนเชี่ยวชาญมากขึ้นถึงได้สามารถแก้ไขยาพิษตัวนี้ของเขาได้ องค์ชายใหญ่มองหน้าอีกฝ่ายก่อนจะให้คำมั่นด้วยน้ำเสียงจริงจังท่านปรมาจารย์พิษไม่ต้องกังวลตราบใดที่ท่านลงแรงช่วยข้ายึดครองดินแดนแคว้นเหยียน ตลอดเส้นทางจะต้องราบรื่นพบเจอแต่ชัยชนะอย่างแน่นอนเมื่อใดที่ข้ายึดครองแคว้นเหยียนได้สำเร็จ เมื่อนั้นท่านจะกลายเป็นท่านราชครูผู้ยิ่งใหญ่ของแคว้นของข้าอย่างแน่นอน ร่องรอยของความโลภฉายวาบในดวงตาของปรมาจารย์พิษเขาไม่กลัวว่าองค์ชายใหญ่ผู้นี้จะกลับคำหรือไม่รักษาสัญญาสักนิดยาพิษในมือของเขาไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ในตอนแรกเขาเต็มใจช่วยองค์ชายรองแห่งแคว้นเหยียนเพราะเห็นแก่เงินและอำนาจแต่น่าเสียดายที่องค์ชายรองโง่เกินกว่าจะรับข้อเสนอนี้ต่อมาองค์ชายใหญ่ได้พบเจอกับเขาเข้า แน่นอนว่าทั้งสองทำข้อตกลงกันได้อย่างรวดเร็วต่อจากนี้ทั้งสองฝ่ายต่างได้ในสิ่งที่ต้องการส่วนองค์ชายรองผู้ขี้ขลาดผู้นั้นก็หวังเพียงว่าเขาจะไม่สำนึกเสียใจในภายหลังก็แล้วกัน องค์ชายใหญ่ของแคว้นลี่ผู้นี้ช่างกล้าหาญกล้าได้กล้าเสียไม่กลัวต่อการทำการใหญ่มิน่าเล่าเขาถึงได้รับความไว้วางใจจากฮ่องเต้มากกว่าองค์ชายรอง ต่อจากนี้อนาคตของเขาต้องสดใสไร้ขีดจำกัดอย่างแน่นอนและเมื่ออนาคตของเขาสดใสอนาคตของปรมาจารย์พิษผู้นี้ย่อมต้องรุ่งโรจน์ตามไปด้วย วันรุ่งขึ้นแคว้นลี่ได้ทำการโจมตีกองทัพของแคว้นเหยียนอย่างดุเดือดในช่วงการปะทะกัน สองสาม ครั้งที่ผ่านมาขวัญกำลังใจของกองทัพแคว้นเหยียนตกต่ำอย่างมาก เนื่องจากโรคระบาดแม้แต่แม่ทัพใหญ่ที่เคยห้าวหาญในทุกศึกที่ผ่านมาก็ยังต้องยอมถอยทัพกลับอย่างเงียบๆเดิมทีองค์ชายใหญ่ของแคว้นลี่คิดว่า ในการรบครั้งนี้เขามีแต่จะชนะอย่างสวยงามและยังคิดฝันต่อไปว่าต่อจากศึกนี้เขาจะยกทัพบุกตะลุยเข้ายึดเก้าเมืองของแคว้นเหยียนในครั้งเดียว ใครจะคิดว่าในศึกครั้งนี้อยู่ๆขวัญกำลังใจของฝ่ายตรงข้ามก็เพิ่มสูงขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุทหารนับหมื่นลงมาจากภูเขาอย่างดุดันราวกับพยัคฆ์ร้าย พุ่งเข้าปะทะอย่างไม่กลัวเกรงเมื่อกองทัพทั้งสองพบกันฝ่ายตรงข้ามไม่เพียงใช้อาวุธโจมตีเท่านั้นแต่ยังใช้เปิดศึกน้ำลายที่น่ารังเกียจอีกด้วย ศึกน้ำลายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเปิดฉากกลด่ากันแต่อย่างใดแต่มันเป็นน้ำลายที่แท้จริงเมื่ออาวุธในมือของทหารของกองทัพทั้งสองปะทะกัน น้ำลายของอีกฝ่ายหนึ่งก็พ่นออกมาโดนใบหน้าของทหารของแคว้นลี่อย่างจังหลังจากบ้วนน้ำลายใส่ไม่กี่คำฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ต้องการต่อสู้และรีบถอยกลับเข้าไปในเมือง ไม่ว่าทหารของแคว้นลี่จะตะโกนก่นด่าท้าทายหนักขนาดไหนเหล่าทหารที่พุ่งเข้าหาอย่างฮึกเหิมเมื่อครู่ก็ยังคงเก็บตัวเงียบกริบ นี่คือกลวิธีการรบแบบไหนกันองค์ชายใหญ่รู้สึกงงงวยมาก คืนนั้นบรรดาทหารในกองทัพของแคว้นลี่ต่างมีไข้สูงปวดเมื่อยตามร่างกายและมือเท้าอ่อนแรงแพทย์ทหารพยายามรักษาอาการป่วยนี้แต่องค์ชายใหญ่ไม่ได้ใส่ใจกับมันสักเท่าไหร่ เมื่อเปิดฉากปะทะกันทั้งสองฝ่ายอีกครั้งฝ่ายตรงข้ามปล่อยม้าป่วยอีกกลุ่มหนึ่งออกมาจนกระทั่งมันน้ำลายฟูมปากกระเซ็นซ่านไปทั่วแล้วพวกเขาก็ถอยกลับเข้าไปในเมือง ที่ปรึกษาทางทหารถัดจากองค์ชายที่หนึ่งสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ และก่อนที่จะหารือกับแม่ทัพท่านอื่นๆแพทย์ทหารได้มารายงานแล้วว่าเกิดโรคระบาดขนาดใหญ่ในค่ายของพวกเขา ยาของกู้เยี่ยย่อมต้องมีประสิทธิภาพสูงแพร่กระจายเชื้ออย่างรวดเร็วภายในไม่กี่วันทหารกว่าครึ่งของแคว้นลี่ก็ล้มป่วยจนใช้การไม่ได้ อาการดูใกล้เคียงกับอาการลมชักเป็นที่สุดแต่เนื่องจากแพทย์ทหารไม่ได้ใส่ใจกับมันตั้งแต่แรกและไม่ได้แยกผู้ป่วยออกไปทันเวลา เวลานี้เชื้อจึงแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเกินจะหยุดยั้งได้ทันกว่าทางกองทัพจะรู้ตัวว่าเกิดโรคระบาดขึ้นในกองทัพแล้วทหารก็แทบจะหมดสภาพ ไปเชิญปรมาจารย์พิษมาองค์ชายใหญ่สังเกตเห็นว่าทหารป่วยด้วยอาการคล้ายกับผลที่เกิดจากยาพิษของปรมาจารย์พิษไม่มีผิด เขาจับตัวปรมาจารย์พิษมาและตะคอกถามด้วยสีหน้าเคร่งเครียดบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ เจ้าให้ยาแก่กองทัพของเราหรือไม่ใครส่งเจ้ามา ปรมาจารย์พิษตะโกนว่าเขาเข้าใจผิดหลังจากสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์การต่อสู้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาใบหน้าของ ปรมาจารย์พิษเปลี่ยนไปอย่างมากเขาขมวดคิ้วแน่นแย่แล้ว ทหารที่อีกฝ่ายส่งมานั้นจะต้องเป็นผู้ที่ป่วยร้ายแรงแน่